ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับพิธีเปิดของเราค่ะพร้อมกับดาวแสงสว่างบนท้องฟ้านะคะเป็นสัญญาณของการเปิดงานประเพณีไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมประจำปี 2564 ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ตระการตาและก็เป็นผู้ที่อยู่เหนือ
ค่ะนี่ก็คือความยิ่งใหญ่นะคะของจังหวัดนครพนมที่ทุกท่านได้เห็นในขณะนี้นำโดยพ่อเมืองของชาวจังหวัดนครพนม
ใช่ค่ะ
คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนั่นเอง
ผู้ที่อยู่เหนือนะคะพญาสัตตนาคราชนะคะหลายคนนี้ต้องดูและแบบประทับใจและต้องเก็บภาพค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะทุกท่านจะได้ ชมนะคะการแสดงแล้วก็
ไม่เห็นบรรยากาศเช่นนี้มา2 ปีแล้วนะคะนี่เป็นครั้งแรกค่ะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่งดงามเลยทีเดียวที่จังหวัดนครพนมของเราสามารถที่จะจัดงานที่ยิ่งใหญ่ได้สุดยอดเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ เห็นแล้วชื่นใจ ค่ะ จริงๆค่ะสุดยอดจริงๆทุกคนนี่แบบหยิบโทรศัพท์มือถือนะคะอย่าลืมนะคะงานของเรามีไปจนถึงวันที่ 23 ตุลาคมค่ะนะคะเราจะได้เห็นทั้งจารีตประเพณีที่งดงามนะคะเพื่อเป็นการรักษาประเพณี 22 และงานบุญออกพรรษาค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพร่วมกันนะคะกับทีมงานนะคะขอเชิญส่วนราชการด้านหน้าเพื่อให้สื่อมวลชนทุกท่านได้เก็บภาพบนเวทีนี่คือพลังความสามัคคีและก็งานที่ทุกคนตั้งตารอคอยค่ะ